พี่แวนอนุญาตไหมถ้าสมมติมีวันหนึ่งคนมาจีบเป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ได้เลยครับ
ว้าว
แล้วทางผู้จัดการเรื่องเยอะไหมฮะเพราะว่าศิลปินน้องใหม่ด้วย
เออ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หัก
โอ้ยหักไม่ได้เข้าเราเหรอ
หักเข้าผมเนี่ย
อ๋อเหรอ
เข้าเขา
ที่มีบทในใจไหมสมมติเราจะต้องได้ได้เป็นนางเอกอยากเล่นเป็นแบบบทไหนอะไรใด
ค่ะก็อาจจะต้องแบบมีภาษาจีนด้วย
ๆภาษาจีน น่ารักขนาดนี้คนต่อไปเลยไหมฮะถามถามพี่เวียร์บ่อยยังไม่เคยถามพี่วิกกี้เลย
จากจากที่เราเคย plan กันนะคะก็น่าจะประมาณปีหน้า
ค่ะอาพี่วิกกี้วันนี้มาให้กำลังใจ
ใช่
ค่ะภาพยนตร์โดย Netflix ของพี่เวียร์
โอ้โห
วันนี้ก็เลยแต่งตัวยุคหกศูนย์มาด้วย
ได้เห็นการทำงานพี่เวียร์เป็นไงบ้างครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
จริงๆแล้วตอนนั้นก็คือเราท้องเนอะเราก็เดินทางไปด้วยกันด้วยใช่ค่ะก็คืออยู่ตั้งแต่น้องแบบอยู่ในท้องจนถึงน้องออกมา
ใช่
ได้เห็นแบบการถ่ายทำมาตลอดก็คือทีมคือแบบบางทีถ่ายจนถึงดึกฝนตกอะไรเงี้ยค่ะคือแบบขยันมากใช่
เขามีซ้อมอะไรที่บ้านบ้างไหมฮะซ้อมภาพที่บ้าน
มีค่ะ บางทีขับรถอยู่ก็โอ้ยก็ขอด้วย
มีหลอดไหมพี่วิกกี้บางทีแบบว่าเสียงใครพูดอะไรคนเดียว
ครั้งแรกเซอร์ไพรส์มากกว่าค่ะเพราะว่าเขามีเสียงแบบนี้ด้วยเหรอไม่เคยเห็นแบบนี้
เราภาคตอบกลับไปไหมฮะ
เล่นด้วย
เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยไหมมีไหม
ยัง
เป็นคู่ซ้อมมีไหมคะ
เพราะว่าเป็นคนเล่านิทานเก่งเหมือนกัน
ครับ
มีไหมมีช่วยซ้อมติว
ครับท่าน ช่วยทำมาหากิน
เออ
ช่วยซ้อม
ใช้เสียงนี้คุยกับลูกสาวไหมคะ
มีครับช่วงนั้นแบบก็คุยตอนนั้นเขาอยู่ในท้องอยู่ได้คุยเล่นคุยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สิบเสียง
สิบเสียงเลย
ไม่ถึงไม่ถึง
จริงพอเห็นรูปแบบการทำงานของพี่เวียร์เริ่มอยากทำงานในประเภทนี้บ้างไหม
แล้วแต่คุณพ่อ
พี่เวียร์อนุญาตไหมถ้าสมมติมีวันหนึ่งคนมาจีบเป็นนางเอกอะไร
โอ้ได้เลยครับ
พี่เวียร์เป็นนางเอกครับ
เป็นพระเอกให้
อะไรอย่างนี้แล้วใครจะดูแลใครอะคะพี่เวียร์ถ้าสมมติว่าพี่วิกกี้มีงานวงการเข้ามา
คือช่วง เออนั่นน่ะสิ ผมก็ต้องเป็นผู้จัดการเวลาที่ผมมีงานพี่วิกกี้เป็นผู้จัดการถ้าเรามีงานสองคนก็ให้ลูกเป็นผู้จัดการ
วางแผนไปขนาดนั้นแล้ว
ด้วยกันไปจริงๆคุณวิกกี้สนใจไหมฮะงานในวงการบันเทิง
ดีค่ะได้
จริงๆที่ผ่านมา
ถ้ามีโอกาสนะคะ
มีมีคนมาทาบทามจีบไปทำอะไรในวงการบ้างไหมพี่วิกกี้ พูดได้ไหมใช่ไหม
เออ
ยังไม่มีที่แบบว่าแบบ
Official
Official แล้วก็แบบคือช่วงนี้อ่ะก็คือเออก็แบบ ก็คุยกันตลอดนะครับก็มีติดต่อมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ดูว่าอะไรที่มันเหมาะกับเราช่วงเวลาได้ทุกอย่างคือแบบ perfect อะไรเงี้ย
แล้วทางผู้จัดการเรื่องเยอะไหมฮะเพราะว่าศิลปินน้องใหม่ด้วย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หัก
โอ้ยหักไม่ได้เข้าเราเหรอ
หักเข้าผมเนี่ย
อ๋อเหรอ
เข้าเขา
เจ็ดสิบสามสิบเลยเหรอ
เจ็ดสิบสามสิบ
แล้วรับปกติคือเราติดต่อมาพี่พี่พี่เวียช่วยช่วยเลือกไหมฮะเพราะพี่กี้เขาไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนี้
ปรึกษาตลอดเพราะว่าในเรื่องของทุกอย่างในรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะหลายอย่างเนาะเราก็ต้องช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ให้คำปรึกษาเขาอะไรเงี้ยว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้เหมือนพวกรีวิวสินค้าเงี้ยได้เลยนะครับได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็มาช่วยกันดูแบบอะไรมันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยฮะว่าแบบเหมาะกับเราไหมมันก็จริงๆก็มันก็ดีหมดแหละครับ
ที่มีบทในใจไหมสมมติเราจะต้องได้ได้เป็นนางเอกอยากเล่นเป็นแบบบทไหนอะไรใด
ๆค่ะก็อาจจะต้องแบบดูภาษาจีนด้วย
ภาษาจีน
จะได้โชว์แบบว่า
ภาษา
จะได้ไม่ลืมด้วย ไม่ค่อยได้พูด
กำลังภายในอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่
ครับผมใช่ฮะ
เงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ดิแหมแซวเดี๋ยวงงกันหมดแล้วเนี่ย
ครบรอบหนึ่งปีเป็นยังไงบ้างครับ
ครบรอบหนึ่งปีตอนนั้นเราอยู่ที่สมุยใช่ก็ไปกับน้องวิลินด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือมีเป็นทริปไปเที่ยวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเรามีแบบเก็บ moment ไว้ใน vacation ค่ะอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะคะ
นี่เราขายงานเป็นนะ
เป็นไงเป็นไง
แล้วจริงๆมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะหรือว่าจะต้องไปดูแค่ในรายการเท่านั้น
อ่าเซอร์ไพรส์ที่เวียเซอร์ไพรส์แล้วค่ะแล้วของวิกกี้ก็เพิ่งเซอร์ไพรส์ทีหลัง
มันจะมีเซอร์ไพรส์เรื่อยๆครับ
อ๋อรวมแล้วหนึ่งปีกว่าๆเป็นไงบ้างครับชีวิต
ดีครับดีครับมันใหม่มากทุกอย่างมันคือเรื่องราวที่เราต้องต้องต้องเรียนรู้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบโดยเฉพาะแบบสำหรับมือใหม่อย่างเราสองคนโอ้โหคือแบบ full time คนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันแบบว่าคุณแม่ดูลูกเราก็จะคอย support แล้วก็แบบมันเหนื่อยเนาะพี่ตั๊กแต่แบบมันก็มีความสุขสนุกใช่มันมีอะไรให้แบบตื่นเต้นทุกวัน
น้องตอนนี้คือซนมากใช่ซนแบบว่าคลานเก่งเดินเดินเริ่มเดินได้แล้วค่ะต่อแต่ต่อแต่แล้วใช่
ตอนตอนนี้ชินยังคะกับการเป็นคุณพ่อคุณแม่ชินแล้ว
ชินแล้ว
enjoy ค่ะ enjoy แล้วก็รู้สึกรู้สึกถึงคุณค่าของการที่ได้เป็นแบบคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรามีชีวิตหนึ่งขึ้นมาแล้วก็พอเราเห็นพัฒนาการของเขาเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะในทางที่ดีเรารู้สึกว่าแบบเหมือนเราชื่นใจ
แล้วพาแค่เป็นภรรยาของสุดยอดพระเอกนี่คือเริ่มชินยังคะเริ่มตั้งแต่ชินแล้วใช่ไหมคะโอเค
พอน่ารักขนาดนี้คนต่อไปเลยไหมคะถามถามพี่เวียบ่อยยังไม่เคยถามพี่วิกกี้เลย
จากจากที่เราเคย plan กันนะคะก็น่าจะประมาณนี้นะ
อ่า ปีหน้าปีหน้า
อันนี้วางแผนอยากจะมีผู้ชายผู้หญิงหรือแล้วแต่ยังไงก็ได้
ก็ยังยังอยู่ในช่วงคุยอยู่ครับ
อืม
ได้หมดจริงๆแล้วถ้าแบบว่า น้องมาก็
เออ
จะผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้
อ่า
สัก
หรือว่าถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่แบบเราอาจจะตัดสินใจใหม่ว่า
อืม
อยากจะใช้วิทยาศาสตร์หรืออยากจะใช้เป็นเรื่องของธรรมชาติ
อืม อืม
ก็ วันต่อวันแล้วคุยกันตลอดครับ
เอออัปเดตเรื่อยๆ
ใช่ครับ
อันนี้จะต้องเป็นทีมฟุตบอลเลยไหมฮะ
โอ้ยไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
สักกี่คนดีพี่เวีย
เอาให้แบบว่า น้อยแต่มีคุณภาพ
อ่า
ใช่
เออ
แปดแปด
แปด ถามเมียหรือยัง
พี่วิกกี้ไหวไหมแม่
ไม่ไหว
เออ
เออ
โอ
อ่ะ
พี่เวียพี่เวียมีลูกอ้อนบ้างไหมฮะพี่วิกกี้หาถามพี่วิกกี้
เค
มีค่ะแบบว่าถ้าเวลาอยากได้อะไรจะมามีตะโกนดังมากมามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียง
หน่อยนานเจอ หรอ เสียงเสียงประมาณเสียงแปดเสียงห้าอย่างเงี้ยเหรอ
เสียงนี้เลยค่ะใช่
เหมือนเหมือนพากย์เสียงอ่ะ
อ๋อ
ทำยังไงอ่ะนึกภาพไม่ออกเลยพี่เวีย
อินโฟไว้ เอ อ
อันนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไปดูหนังกันเถอะครับ
ไม่เคยเห็นพี่พี่เวียอ้อนภรรยาเลยอะค่ะ
ก็แบบ มันมีอะไรก็แบบมามี มามีอยากอยากได้แบบหรือว่าอยากได้อะไรก็จะแบบ
เออ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
คือเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือซื้อเลยใช่ไหมแต่นี้มันไม่ได้ไงมันต้องมันต้องเอาเงินไปใช้แล้วก็มันจะมีประโยชน์ไหมเธอมันจะ
เออ ต้องขอ เออเออเออ
ได้ดูแลไหมแล้วเธอจะได้ใช้จริงๆหรือเปล่า
เออ
คือตอนนี้มันมันไม่ใช่คนเดียวแล้ว
เออ
ในครอบครัวก็ต้องแบบว่า ต้องต้องอ่าเขาเรียกว่าอะไร ต้อง discuss กันต้อง
เราต้องแบบคิดไตร่ตรองเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้
เออ ปรึกษากัน
ครับใช่ปรึกษากันตลอด
ยค่ะรอบ ใช่
เออคุมบัญคุมบัญชีหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ โอ้ยไม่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 ถึงขนาดนั้นครับ
อ่าอ่าอา
ช่วยกันคุมครับ
อ๋อ
แต่เราโชคดีที่เราแบบว่าหลังจากมีลูกอะฮะ
ค่ะ
จะใช้ส่วนตัวน้อยลง
ค่ะ
ทุกอย่างก็จะไปลงที่ที่ตัวน้อยหมดก็
เออ
เหมือน
เป็นการ save เงินหรือเปล่า ก็เยอะอยู่นะ
<laughs>
ก็ถ้าใครสนใจจะเป็นสปอนเซอร์ให้
เป็นการลงทุนเป็นการลงทุน
น้องวิรินก็ได้นะครับ
อ่าเออผู้ผู้จัดการขายงานเก่งมากเลย
จริงขายเก่งทั้งคู่
เออแต่หักเจ็ดสิบ
เออ
โอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
ครับ
ค่ะ
ะ